ครับก็ขอกราบสวัสดีคณะกรรมการนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีเพื่อนนักศึกษาที่มารับชมรับฟังในวันนี้นะครับ ผมนายชรัณ เดชศศิโภคิน นักศึกษาชั้นปีที่ 2 คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารครับ ก็ต้องขอพูดก่อนเลยว่าในช่วงที่ยุคเทคโนโลยี ยุคอินเทอร์เน็ตนั้นมีเทคโนโลยีเข้ามาอำนวยความสะดวกเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรานั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ไม่ว่าจะเป็น AI Network หรือเรื่องของ IoT หรือก็คือ Internet of Things แต่ว่ามีดีก็ต้องมีร้าย มีได้ก็ต้องมีเสีย และมีผู้พัฒนา มีผู้สร้างสรรค์ ก็ต้องมีผู้ทำลาย ผู้โจมตีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Deepfake เราจะอยู่อย่างไรเมื่อ AI จะเปลี่ยนโลกความจริงให้เป็นความไม่จริงครับ ต้องขอบอกกันเลยว่าเทคโนโลยีที่เรียกว่า Deepfake เนี่ย เป็นเทคโนโลยีที่ดีๆ ถ้าเกิดว่าเรานำไปใช้ในทางที่ถูกต้องหรือว่าสร้างสรรค์ หรือว่าในทางที่เขายอมรับกันที่เขาเรียกว่า Deep Real ไม่ว่าจะเป็นการนำไปใช้ในทางสื่อวงการบันเทิง ที่เขาจะนำการเก็บข้อมูลหน้าตานักแสดงเก็บ Data Set นำไป train โมเดลของหน้าตานักแสดงออกมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า Deepfake เนี่ยถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง ในทางไม่สร้างสรรค์หรือว่าในทางที่เขาไม่ยอมรับกันเนี่ย หรือว่านำไปใช้หลอกคนอื่นนำไปทำข่าวเท็จข่าวปลอม อันนี้ถือว่าเป็นปัญหาแล้วครับ แล้วที่เราเคยเห็นข่าว Deepfake กัน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงที่เราเคยเห็นกันว่าเป็น Deepfake หรือไม่ใช่ Deepfake มันมีวิธีสังเกตอยู่ครับ ด้วยเริ่มจากตัวเราเองนี่แหละ เราสามารถสังเกตได้จากการที่ว่าหน้าตาของเขา move set การ move set ของหัว การ move set ของปาก การกระพริบตา การหายใจ ดูจากฟัน หรือว่าดูจากสายตานะครับ แต่ว่าทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราสามารถสังเกตด้วยตนเองได้แล้วเรารู้สึกว่ายังไม่ make sure ว่ามันเป็น deepfake ไหม เราก็ยังมีวิธีหนึ่งคือการเราใช้ Google ครับ เราสามารถ search ได้ทาง reverse image Google นะครับ ก็คือ search รูปภาพแล้วจะออกผลลัพธ์มา เป็น รูปภาพต้นฉบับว่าเคยมีอยู่แล้วหรือไม่อะไรประมาณนั้นครับ แต่ว่าทีนี้มีอีกวิธีหนึ่งครับ ถ้าแน่นอนว่าสายตามนุษย์คนเราอาจจะดูได้ยากว่าเป็น deepfake แต่ว่าอาจจะมีวิธีหนึ่งก็คือการใช้เทคโนโลยีตรวจจับเทคโนโลยีด้วยกันเอง หรือที่เขาเรียกกันว่าผีย่อมเห็นผีด้วยกัน ก็คือการที่ว่าเราใช้ AI ตรวจจับดูว่าเป็น deepfake ไหม โดยการ ให้ประมวลผลภาพออกมา แต่ว่าในทีนี้ ในช่วงที่ deepfake เริ่มระบาดนั้นเรายัง ไม่มีตัวตรวจจับมาก แต่ว่าในช่วงนี้ก็ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาก็เริ่มมี หลายผู้พัฒนาหลายองค์กร หลายบริษัท เริ่มพัฒนาออกมาแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Metaverse ของคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์ก ที่ว่าเริ่มพัฒนาเรื่องของตัวคู่มือที่ว่าตรวจจับ AI ก็คือ Model Parsing ซึ่งเป็นตัว Facebook AI ที่ว่าตรวจจับการโพสต์เกี่ยวกับภาพปลอมที่เป็นไม่ใช่หน้าตนเอง หรือว่าเป็นการตัดต่อนะครับ แต่ทีนี้ยังมีซอฟต์แวร์ที่เป็น freeware ที่เราสามารถเข้าไปใช้ได้ โดยการเรา search ไปว่า jeepware.ai นะครับ ซึ่ง jeepware.ai เนี่ยเราสามารถ นำลิงก์จากคลิปวิดีโอนั้น หรือการที่เราอัดหน้าจอนั้นแล้วไปอัปโหลดขึ้น jeepware.ai ได้นะครับ มันก็จะประมวลผลภาพของคลิปนั้นออกมาว่าเป็นหน้าตาที่เป็น deepfake ไหม หรือว่าเป็นไม่ได้เป็น deepfake นั่นเองนะครับ โดยถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ เป็นการตรวจจับได้ 100%หรือว่าแม่นยำว่าเป็น deepfake แต่ว่าผมเชื่อว่าในอนาคตอาจจะมีการพัฒนาที่ดีมากขึ้นในการตรวจจับ พวก deepfake นะครับ หรือว่าเป็นพวก AI ที่ train โมเดลออกมาทำ Data Set เป็นหน้าตานั้นๆนะครับ ก่อนจะจบกันไปผมขอฝากว่าเราต้องมีสติในการใช้เทคโนโลยีนะครับ ไม่งั้นเราจะถูกเทคโนโลยีหลอกเรานั่นเองขอบคุณครับ